ในความโชคร้ายตกต่ำยังมีเพื่อนดีขายที่เชียงใหม่สวนปาล์มกระบี่ สามสิบ ไร่ที่พ่อตาแม่ยายหลังอิมพีเรียลด้วยเมฆวินัยไกรบุตรเผยติดหนี้รอบตัวขายทุกอย่างทองที่ดินปืนแล้วไม่ตายหาใหม่ได้ อดีตพระเอกเมฆวินัยไกรบุตรออกมาประกาศขายด่วนที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ระบุขายด่วนร้อนเงินที่อสันปาตองสันกลางหมู่ที่หนึ่งที่ดินเปล่า หกแสน บาทพร้อมโชว์โฉนดเป็นที่ดินของตัวเองนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก อมรินทร์ทีวีเปิดใจนักแสดงรุ่นใหญ่เมฆวินัยเผยอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองมานานหลายปีอาการตอนนี้ดีขึ้นมากกินยาลดลงเหลือวันคู่สี่เม็ดวันที่สามเม็ดจากเมื่อก่อนกินยาหกเม็ดตาพร่าใจสั่นหน้าจะบวมๆตอนนี้ผิวเริ่มแห้งเท้าเริ่มแห้งความรู้สึกจากที่โดนยากดไว้หกเม็ดคลายไปเยอะมือก็เริ่มกำเริ่มขยับได้ อาบน้ำเองได้แล้วขับรถได้ด้วยนั่งรถนาน สองถึงสาม ชั่วโมงได้แต่เดินได้นิดหน่อยยังเจ็บแผลที่เท้าอยู่รอเท้าแห้งตุ่มไม่ขึ้นยังอักเสบนิดหน่อยถ้ายาเหลือสามเม็ดเดือนมีนาคมน่าจะใส่รองเท้าวิ่งได้เดินได้ถ้ายาเหลือสามเม็ดเดินตากแดดข้างนอกก็จะไม่คันแล้ว คาดว่าถ้ายาเหลือสองเม็ดก็น่าจะออกไปใช้ชีวิตปกติได้ถ่ายละครได้คาดน่าจะประมาณเดือนเมษายน